ขอสั้นๆ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว พอไปเร็วเสียงอะ อะไรนะครับทุกคน
พี่ๆเดี๋ยวเขามีเวลาน้อยนะคะเอาเลยนะคะ เอาเลยนะคะพี่
อะไรนะครับ
ค่ะเอ็มวันนี้ตั้งใจเดินทางมาส่งน้องเป็น
ใช่ครับ
ทุกคนพร้อมนะครับ
เอ็มพูดดังนิดนึงนะคะ
ไปนะครับ
ค่ะ
โอเค
วันนี้ตั้งใจเดินทางมาส่งน้องแบงค์เป็นครั้งสุดท้าย
ใช่ครับ
ส่วนตัวเรามีอะไรอยากจะพูดกับน้องแบบเป็นครั้งสุดท้ายเลยที่วันนี้สุดท้ายแล้ว
ก็ บอกน้องไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้ครับ ไป
พูดดังๆพูดเลย
ตอนนี้
ก็อยากบอกน้องไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้ครับ ผมจะดูแลยายให้เหมือนยายผมนี่แหละ ก็ คำพูดก็ไม่สำคัญเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ
ที่บอกว่าจะทำเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันเห็นเป็นภาพเลยว่าเราทำจริง
มันต้องใช้เวลาครับพี่ ครับ
คนบอกอาจจะแค่พูดอย่างเดียวหรือเปล่าแต่หลังจากนี้มันจะห่างหายไปหรือเปล่า
ก็รอดูครับผมถึงบอกไงพูดไปก็เท่านั้น
เมื่อกี้ได้คุยกับยายยังไงบ้าง
รอดู ก็คุยกับพี่กันเบื้องต้นก็ ดูแลยายเดือนละ10,000แล้วมีของเต้อีก 3,000 ก็เดือนละ 13,000 แล้วก็ จะจ้างน้าดูแลยายด้วยเดือนละ 8,000 ครับ แล้วก็ จะไปสร้างบ้านให้ยายที่อุดรเพราะเขาจะย้ายไปอยู่บ้านพ่อครับ
ใช่ งบประมาณในการสร้างนี่เราตั้งไว้1 ล้านใช่ไหมพี่
ใช่เพราะพวกผมก็รวมกันหลายคนครับมีหลายคนที่ช่วยเหลือครับ
ตอนนี้ส่วนตัวเรารู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่แบบ ได้แบบไปต้องว่าโดนดำเนินคดีไป
ก็เป็นไปตามของ เรื่องของกฎหมายครับเขาก็ตำรวจก็ทำตามหน้าที่ครับ
เห็นว่าจากนี้เนี่ยมีการขุดคดีอื่นๆของเราด้วยอย่างเช่นเรื่องเว็บพนันนี่ยังไงคะ
ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจครับ
ส่วนตัวมีไหมหรือไม่มี
ไม่มีครับ
เราไม่เคยทำเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ทำครับ
แล้วกระแสข่าวนี้มันมาจากไหนอะที่แบบว่าเราคุณรู้
เรื่องเก่าครับ เรื่องมัน2 ปีกว่า3 ปีแล้ว ครับ
เมื่อก่อนเคยมีตรวจสอบเรื่องนี้หรือ
คือผมเคยไปอยู่บ้านคนทำครับ แล้วผมโดนไปด้วย คือผมไปเช่าบ้านเขาอ่ะพูดง่ายๆครับ
แล้วหลังจากนี้ถ้าหากว่าเราต้องถูกดำเนินคดีต่อจากนี้อีกซึ่งไม่รู้จะโดนข้อหาอะไรเนี่ยที่เราพร้อมท
พร้อี่มครับ
จะ แล้วทีนี้ทางแม่มีโอกาสได้คุยกันหรือยัง
แม่ครับ
ตอนนี้ล่าสุดแม่ของน้องแบงค์นะครับ
อ๋อคุยแล้วครับ คุยก็ตามที่คุยกับพี่กัน ครับ ตอนนี้ก็ใส่ EMO มา ครับ
ตอน
มี จะทำ
ตอนนี้สังคมเนี่ยเห็นกระแสสังคมเราก็รู้สึกยังไงบ้างเหมือนเราก็แสดงความรับผิดชอบ
ผมก็เด็กเนาะผมไม่รู้ว่าการกินเหล้ามันทำให้คนเสียชีวิตได้อันนี้ก็คือบทเรียนครับ ก็ มันไม่มีใครอยากให้เกิดนะพี่ ถ้าน้องมันอยู่มันคงมาช่วยผมแล้วแหละตอนเนี้ย
หมายถึงแบงค์เรา
ครับ
มันเป็นบทเรียนยังไงให้เราว่าหลังจากนี้มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวก็ได้คนอื่นจะทำแบบนี้อีกหรือเปล่า
ก็ฝากดูเป็นตัวอย่างแล้วกันครับ
อืมอืมก็คือให้เลิกทำแบบพวกนี้ไปเลยถูกไหมถ้าเกิดเราเจอก็ตัด
การกินเหล้าเนี่ยสมมติเราไปจ้างเด็กเอ็นเนี่ยเราส่งแก้วเหล้าให้เขาพันแก้วเราก็ผิดนะพี่ ครับ
ตอนนี้ได้คุยกับทางเบิร์ดอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ไม่เคยคุยครับ เพราะส่วนปกติก็ไม่เคยคุยกันอยู่แล้วเขาจะมาแค่เจอกันตามงานวันเกิดแค่มีงานอะไรแค่นี้ครับ
อืม อืมอ๋อก็คือเราก็จ้างเขาอีกทีหนึ่ง
ไม่จ้างครับเขามาฟรีแต่คือเขามาเนี่ยเขาพาแบงค์มาด้วยตลอดแต่ผมอะให้ตังค์น้องมันตลอดผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปแบ่งเงินกันหรืออะไรอันนี้ผมไม่รู้จริงๆครับ
อืม อืม
เพราะส่วนตัวเบิร์ดชอบถ่ายคลิปน้องส่งมาให้ผม ให้น้องท้าทายอะไรผมอย่างเงี้ย
อืม
ตลอด
ส่วนตัวมองเบิร์ดเนี่ยมันคล้ายๆกับเรื่องของการแบบหลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเขาอาจจะใช้ผู้พิการมาแบบหากินอะไรเงี้ย
อันนั้นผมไม่รู้ครับเพราะว่าผมยังไม่รู้เลยว่าแบงค์เขามีใบไอ้เนี่ย ครับ
ย้อนถามถึงเรื่องคลิปที่เขาชอบส่งมาให้มันเป็นคลิปในลักษณะ
ก็มีหลายคลิปแต่ผมไม่ได้ลง
อืม
อยู่ในแชทของเบิร์ดวันว่างๆเนี่ยครับ
เขาส่งมาให้บ่อยไหม
บ่อยครับ
ส่งมาให้ดูเฉยๆเนี่ยเหรอคะ
ใช่ก็ที่ผมเอาลงไปก็มีอันเนื้อที่ ท้ากินเหล้าเพียวแก้วใหญ่ๆ
มันเป็นคล้ายๆกับการแบบให้เราเห็นแล้วเราแบบอาจจะแบบเชิญชวนให้เราแบบมาจ้างมาอะไรอย่างนี้ไหมมันเป็นลักษณะแบบนั้นไหม
ก็วันประมาณนั้นนะครับเวลาน้องมันเจอผมมันก็จะถามว่าผมกินหมดนี่พี่ให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
นอกจากการ
ก็ตามในคลิปที่พี่เห็นกันนะครับ
ปกติมีการท้าทายกันแบบนี้บ่อยไหมครับพี่
ผมเจอน้องเขาครั้งนี้ครั้งที่3ครับ
แล้วคลิปที่บอกว่ายังไม่ได้เปิดออกมาเนี่ยมันเป็นลักษณะคลิปความรุนแรงยังไง
ไม่แรงพี่น้องมันจะอัดคลิปส่งมาให้เราแต่ว่าไอ้เอกชาติกูอยู่ตรงนี้นะกูรอมึงอะไรพวกเนี้ยเวลาไปร้านเหล้าที่บางแสนผมน้องมันก็จะบอกว่ากูมาร้านมึงเนี่ยมึงไม่เห็นหัวเลยวะอะไรเงี้ยครับ
มันเป็นอะไร ครับ แต่ไม่ได้เป็นคลิปที่แบบทำคอนเทนต์กันใช่ไหม
ไม่เป็นคลิปพูดอย่างพูดแบบพูดส่งให้เราเฉยๆครับ
อยากรู้ว่าเวลาที่เราทำกับน้องแบบนี้ที่ผ่านมานะตามคลิปต่างๆคิดอะไรกันอยู่
ผมไม่รู้ครับอันนั้นเขาไปถ่ายกันที่ไหนผมยังไม่รู้เลย
ก็คือเราไม่ได้อยู่ใน
ผมเพิ่งมาเห็นตอนเขาขุดมาเนี่ย ผมเห็นผมยังรับไม่ได้เลยพี่มันแรงเกินไปครับ
อืม
ก็คือเราไม่ได้อยู่ในกระบวนการอย่างของแบงก์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมไอ้ยของเบิร์ดของเบิร์ด
ไม่ครับ ไม่ครับ
อันชีวิต
ผมไม่เคยรู้เลยว่าเขาจะไปถ่ายคอนเทนต์กันอะไรที่ไหนครับ
คนเรา ก็เท่านี้
คือเวลาเจอก็เจอกันจริงๆผมไม่
จนหรือมีคนเราก็เท่านั้น
ได้เป็นยูทูบเบอร์ผมไม่ถ่ายคอนเทนต์อยู่แล้วพี่
ที่พอมันเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยได้พูดคุยกับคนที่อยู่ในงานบ้างไหม
วาสนา ของคนเราไม่เท่ากัน
เช่นผู้หญิงที่ตอนนี้เขาออกมาแชร์ภาพกันว่าเป็นคนยุยง
แต่ความตาย เท่านั้น
อันนั้นใครผมก็ไม่รู้เพราะวันนั้นงานเกิดเพื่อนผม
ที่เท่าเทียม กราบเรียนท่านประธาน
แล้ว
ท่านผู้มีเกียรติเคารพ
ก่อนหน้านี้ถ้าเรามองว่าถ้าเรามีคลิปแบบนี้เราจะเตือนกันแบบนี้มันก็จะทำ
ที่ได้มาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพ นายธนาคารคันที
ก็ดู มีบทเรียนแล้วก็ยังจะทำกันอีกก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วพี่
หรือว่าแบงค์ เลสเตอร์ ในเย็นวันนี้ ก่อนที่จะประกอบพิธีประชุมเพลิงศพ
สุดท้ายอยากจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าเป็นอุทาหรณ์ยังไงบ้างไหม
นายธนาคาร นะครับ ทางคณะเจ้าภาพ
ก็ฝากด้วยครับ
ก็จะได้นำเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทั้งหมดจำนวน9ท่านช่วยกัน
บทเรียนมีให้เห็นกันแล้ว เรื่อง ชีวิตคน
เป็นตัวแทนของท่านผู้มีเกียรติทั้งหมด
มันแย่มากครับพี่
ที่มาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพแบงค์เลสเตอร์ในเย็นวันนี้
การที่ทำให้น้องคนคนหนึ่งต้องแบบ อยู่อย่างเงี้ยครอบครัวเขาก็ลำบากครับ
ซึ่งประกอบไปด้วย
สภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างหลังจากที่โดนดำเนินคดีไปแล้วก็ประกันตัวออกมา
ผ้าไตรบางสกุลในลำดับที่ 1นะครับขอได้เชิญหลวงพ่อประเสริฐนะครับ
ก็ต้องขอบคุณศาลครับที่ ให้เราได้ออกมาเยียวยาให้เราได้ออกมาปลงศพน้องครับ
ทันที ขอได้เชิญที่ท่านผ้าไตรบางสกุลมีขอกราบเรียนเชิญครับ
เพราะว่า เราก็อยากมาจริงครับ
เป็นเพราะว่าเรามีเงินหรือเปล่าถึงได้ประกันตัวหรือยังไง
ไม่มีครับ
ศาลให้เหตุผล
ศาลท่านก็ตามที่ออกข่าวครับ
ก็คือเหมือนได้ชดเชยกับ
ครับ
โอเคนะครับขอบคุณครับเรียบร้อยแล้วครับ
ครับขอบคุณครับ
ไหนนะ
ครับขอได้เชิญหลวงพ่อนะครับ
ขยับไปฝั่งนู้น ขยับไปฝั่งนู้นเอฟขยับไปฝั่งนู้น
หลวงพ่อประเสริฐนะครับขึ้นต้นผ้า ครับสำหรับระยะเวลานะครับผมต้องขอ